ต้นกล้าผักสลัดนะครับ ตอนนี้อายุ 6 วันนะครับ ก็งอกเยอะแล้วนะครับ เราก็ต้องสังเกตน้ำนะครับ ว่ามันยุบไหมนะครับ อายุประมาณนี้สามารถเติมน้ำได้มากเลยนะครับ เติมได้แบบเต็มเลยนะครับ เพราะว่ารากเขาจะเริ่มลอยแล้ว ถ้าเกิดมันตั้งอยู่กับพื้นเนี่ยรากเขาจะไปไม่ได้ เติมให้ลอยเลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องกลัวเรื่องของ เมล็ดเน่าหรือเมล็ดไม่งอกนะครับ เพราะว่าเขางอกมาแล้ว นะครับ ไม่ต้องกลัวเน่าแล้ว ก็เติมเข้าไปเลยนะครับ เติมให้ฟองน้ำเนี่ยลอยเลยนะครับ เติมให้ลอยไปเลยนะครับ เขาก็สามารถอยู่ได้นะครับในน้ำนะฮะ สามารถอยู่ได้เพราะว่าเขาเริ่มมีรากนะครับ ถ้าดูดีๆจะเริ่มมีรากออกมา มองไม่เห็นนะครับ ฝั่งนี้ นะ เห็นรากไหมฮะสีขาวๆนะรากขาวๆเราจะเริ่มเห็นรากของเขานะครับ เพราะนั้นเติมน้ำได้เยอะเลยนะครับ อายุครบ 7 วันก็คือพรุ่งนี้เนี่ยจะมาทำน้ำปุ๋ย แล้วก็นำทั้งถาดทั้งแปลงนะครับ ไปลอยน้ำปุ๋ยเลยอีก 7 วัน เขาจะมีใบจริงลงมานะครับ แล้วก็แยกลงกล่องอนุบาลได้เลยนะครับ หลังจากที่ต้นกล้าของเรานะครับ จากที่เพาะเมล็ดนะครับ มีอายุครบ 7 วันนะครับ ก็จะเริ่มงอกขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มมีรากนะครับ เราจะเอาผักเหล่านี้นะครับ ไปลอยน้ำปุ๋ยนะครับ เราจะเปลี่ยนภาชนะที่ใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้จะสามารถใส่น้ำปุ๋ยได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันกี่ลิตรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอรบกวนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำน้ำปุ๋ยกันครับ
เรามาตวงน้ำใส่ถังกันครับ แก้วน้ำแข็งของร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง มีปริมาตร 32 ออนซ์ก็ราวๆ 1 ลิตรนะครับ เราก็ตวงเข้าไป ในที่นี้จะใช้จำนวน 6 ลิตร ซึ่งปริมาณน้ำนี้จะมีผลต่อการเติมปุ๋ยของเราครับ เราจะเติมปุ๋ยอ่อนๆในปริมาตร ขออภัยครับในปริมาณ2 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตร โดยเราจะเติมปุ๋ย A และปุ๋ย B ในปริมาณเท่าๆกัน ก็คือ 6 ลิตร จะใช้ปุ๋ย 12 ซีซี นะครับ เราจะเติมปุ๋ย A ก่อน เนื่องจากเป็นปุ๋ยที่มีสีเข้ม จะได้สังเกตได้ง่ายว่าเราเติมลงไปแล้วนะครับ หากท่าน ที่จะต้องเติมลงในกล่องปลูกจริงๆ การเติมปุ๋ย A ก่อนนั้นจะทำให้ท่านสังเกตได้ว่ากล่องไหนเติมแล้วกล่องไหนยังไม่ได้เติมนะครับ เผื่อเราจำสับสน เราก็เติมปุ๋ย A ไปในปริมาณ2 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตร ในที่นี้ใช้ 6 ลิตร ก็จะเติมไป 12 ซีซี เมื่อเติมปุ๋ย A ลงไปแล้ว เราก็คนให้เรียบร้อย คนให้เข้ากัน จะใช้วิธีการไหนก็ได้นะครับ ไม่มีข้อจำกัด ส่วนผมจะใช้วิธีการตักแล้วก็เทลงไป ให้เกิดการกระจายของ น้ำปุ๋ยให้มันเข้ากัน ในปุ๋ยทั้ง2ตัวมีสารบางตัวที่เวลาอยู่ด้วยกันในปริมาณที่เข้มข้น เขาจะเกิดการตกตะกอน เมื่อเขาตกเป็นตะกอนเป็นผลึก พืชก็ไม่สามารถนำส่วนนั้นมาใช้ได้ จึงต้องทำให้เจือจางก่อนที่จะผสมปุ๋ยอีก1ตัวลงไปนะครับ เมื่อเราเติม A เสร็จแล้วเราคนให้เรียบร้อยแล้วมันก็เจือจางเราก็เติมปุ๋ย B ลงไป แล้วเราก็คนเช่นเดิมครับคนให้ทั่วๆคนให้เข้ากันไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน ใช้เวลาคนเนี่ยไม่มากไม่น่าจะเกิน1นาทีในแต่ละการผสมปุ๋ยของแต่ละสีนะครับ ของแต่ละตัวปุ๋ย A และปุ๋ย B เมื่อเราผสมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราจะต้อง นำผักที่เราได้เพาะไว้นะครับซึ่งเราเลี้ยงไว้ในน้ำเปล่าเนี่ยมาเป็นเวลา7วันแล้ว ใบเริ่มงอก มีใบเลี้ยงออกมา แล้วเริ่มมีรากนะครับพอเขามีรากเนี่ยนั่นหมายความว่าเขาก็ต้องการสารอาหาร เราก็เลยถึงต้องมาทำน้ำปุ๋ยให้เขา แล้วก็ยกขึ้นมาทั้งแผ่นเลยนะครับ ยกขึ้นมาวางบนน้ำที่เราเตรียมไว้เป็นน้ำปุ๋ยนะครับพยายามอย่าให้น้ำเนี่ยขึ้นมาโดนหน้าฟองน้ำ เพราะว่าเมื่อเจอกับแสงแดด น้ำปุ๋ยกับแสงแดด จะทำให้เกิดเป็นตะไคร่เป็นสีเขียวเกาะที่ฟองน้ำของเรา มันไม่สวยงามนะครับ และตะไคร่น้ำก็อาจจะไปแย่งสารอาหารของพืชเราก็ได้ ถ้ามันลอยมากนะครับมันไม่มีน้ำปุ๋ยซึมเข้าไปแล้วก็กดลงไปได้ กดให้ ฟองน้ำดูดน้ำปุ๋ยขึ้นมาเลี้ยง รากที่อยู่ข้างในก้อนฟองน้ำด้วยนะครับ แล้วเราก็ทิ้งไว้แบบนี้เลยครับทิ้งไว้อีก7วันจนมีใบเริ่มงอกขึ้นมานะครับ เราถึงจะเอาไปลงกล่องอนุบาลนะครับ
หลังจากนี้นะครับเราก็จะเก็บไว้ในนี้อีก 7 วันนะครับ จนกว่าเขาจะมีใบเล็กๆ ใบที่เป็นใบจริงออกมานะครับ สัก 2 ใบ 3 ใบนะครับ แล้วก็เราจะเอาแยกเขาไปลงในกล่องอนุบาลนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเตรียมกล่องนะครับ การเจาะกล่อง เตรียมกล่องรองถุงดำแล้วก็เตรียมน้ำเพื่อที่จะรองรับให้เป็นกล่องปลูกนี้ทำยังไงกันเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันครับ ยังไงก็กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แล้วก็จะได้เรียนรู้วิธีการปลูกไปด้วยกันนะครับ ใน EP หน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ